สวนสยามวันนี้มีโปรโมชั่นใหม่โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสวนสยามทะเลกรุงเทพมาเลยจ้ะสวนสยามวันนี้หมดเขต31 มีนาคม ว้าว
เราทำอาชีพนี้ได้เนี่ยความจริงอะ
ไอ้หยวนจะเล่นน้ำ
เอาเร็วๆช้าๆเสียเวลา น้ำเย็นมากเลยเนี่ย โอ้โหเป็นไงน้ำกระจายเลยเนี่ย โอ้ยน้ำเก่งมาก
โอ้โห โอ้โห ใต้น้ำ
ทำไม เป็นอะไร
ตะคริวกิน
พี่นุชจัดการสิ
ตะคริวกินไป
โหท่าเยอะไปหน่อยเนี่ย
อีบ้า ที่เหยียบหินฉัน
นี่เหรอ
เออ นี่คุณหนู
ตีกันเชียงด้วยเหรอ ไหวปะเนี่ย
ไหว คุณหนูขา เอางี้ไหม เคยสระผมเปล่า
เคยสระสิทำไมจะไม่เคยล่ะ
เป็นพี่น้องกันนะเคยสระผมให้กันเปล่าคะ
ไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยเลยเหรอใช่ไหมนี่ เดี๋ยวขึ้นมาสิตอนสมัยเด็กๆอ่ะพี่เคยสระผมให้ฉันใช่ป่ะ
ใช่สระให้ทุกวันเลยแต่ช่วงเนี้ยหลายปีแล้วนะที่ไม่ได้อาบน้ำสระผมตอนนี้กลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะ
สระให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ได้
ไปเร็ว
ร้อยเครียดนะ
ๆเออ
น่ารักนะเนี่ยพี่น้องคู่นี้
ใช่
ก็เราต่างคนต่างอาบนี่นาจะมาช่วยกันอาบได้ยังไงล่ะ
นี่สองคนนี้หน้าเหมือนกันนะ
หน้าเหมือนกันไหม
หน้าเหมือนนะ
จริงป่ะคุณหนู
จริงดิ
หนูนี่พูดใหม่ อะไรอ่ะ โอ้โหมึงใส่ถุงดำเหมือนขยะ
คุณเก็บมาจากถังขยะเนี่ย
มีหรือเปล่า
มี เร็วๆสิ
เร็วได้ไหม
เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้าน
หนูเล่นยันมืดนะคะ
เดี๋ยวพ่อว่า
เล่นยันมืดแล้วค่อยต่างค่ะ ราคาคุณหนู เร็วๆ เออเอาเลยเอาเลย เอาสิ น้ำเย็นด้วย
ขอแล้วน้ำเย็นช่วงนี้อากาศร้อน
โอ้
อาบน้ำเย็นหน่อยสิ
คุณหนูอ่ะโอ๊ย เร็วๆ
ชักช้าจังเลย
โอ้
โอ้โห
แหลก แหลก
อ๋อเนี่ยเห็นไหมเขายังสระให้กันเลยพี่ยังไม่เคยสระให้ฉันบ้างเลยนะ เราคงไม่ได้อาบน้ำด้วยกันนี่นา
โอ้ยคุณหนูขา
เป็นอะไรจ๊ะ
โอ๊ย มันแสบอ่ะ
แสบ
มันคันมันแสบอ่ะ
เอา ลองดูซิ
เช่นการว่า แชมพูขจัดเห็บหมัดหมาอีบ้า นี่มึงทำอะไรเนี่ยกูไม่ใช่หมานะโว้ย
ล้างเร็ว
เร็ว
เอาเร็ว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  แสบตาหมดแล้วน่ะ โอ้ยหอมนะเนี่ย ถึงว่า
โอ๊ยโอ๊ยประตูอ่ะประตูอ่ะโอ้โห
ไหน พี่นะ เป็นอะไร
ก็ลืมผ้าเช็ดตัวมาก็ใช้ก่อนแก้ขัด
มึงเนี่ยหัวอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ น่าเกลียดที่สุดเลย
ไม่โอ้โห อย่าไปสนใจเลยเล่นน้ำกันดีกว่าเนาะมาเดี๋ยวคุณพ่อจะว่าเอาที่เล่นนานน่ะ
ได้
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
มาแล้วครับท่านผู้ชม
อย่าเข้าตา
เข้าชาละวัน
แต่ว่ากินซะนี่ ขอบคุณนะที่รัก เดี๋ยวมันติดตรงนี้ไม่ได้นะเจ๊ ขอโทษนะที่รัก
โอ้โห
เป็นที่อะไรครับเนี่ย
หายมาแป๊บเดียวเป็นที่รักแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ละมือหน่อย แม่ก็ติดผลออกไปที่เขาแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณ อะไรนะจ๊ะ นี่มึงตัวอะไรเนี่ย กูว่ากูแปลกแล้วนะมึงแปลกกว่ากูอีก
คุณหนูระวังตัวนะเจ้าค่ะ
เฮ้าพี่สาว ไปตรงนู้นไป โผล่มาจากพุ่มไอ้คงพีว่ายมาอย่างไม่มีลิมิตถึง ขอบคุณพี่สาวที่ใจดีครับ แต่มากินซะนี่ โผล่มาจากพุ่มให้คงพี
วิ่งดีๆนะ
ว่ายมาอย่างไม่มีลิมิต และมาตามตัวเจ้าแม่สาววิจิตร ยิ่งเร่งเพ่งพิมองผ่านสวย100%แม่ เกษาอยากเอาไปเป็นมาม่าดีไหม
อะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะทำไมคลื่นมันแรงจังเลยคุณหนู
มันจะมีคลื่นได้ยังไงเราแม่น้ำเจ้าพระยา
หน้าผากเชิดชันดุจจันชายหน้าผากเชิดชันดุจจันชาย แหม เดี๋ยวก่อนกูลืมก่อน หน้าผากเชิดชัน ดุจจันชาย แหม
แหม สภาพ ไม่เหมือนไอ้เข้
มองและถูกใจชายเดรัจฉาน
หน้าเหมือนจิ้งจก
โอ้โหดูมันนางชาละวันดิแม่
เหมือนจิ้งจกจริงๆเลย
กูแต่งตัวตั้งแต่3 โมงเย็น มันบอกฉันเหมือนจิ้งจกเดี๋ยวกูแดกมันก่อนเลย แต่ถูกใจไอ้ชาย เดรัจฉาน อะไรต่อวะ
นึกดีๆสิ
มองตรงขา เฮ้ย มองตรงขา ตาตาค้างแต่พอมองตรงกลางตาเข ถูกใจจับอยากนับเลยเค เพราะมีเสน่ห์ติดนาย พวกป้าชาโดอันนั้นที่มันหัวโจเด มาดูในเค กบดาน
เจ้าชาละวันไม่มัวช้า
ไงจ๊ะพี่ตะเภากรอบไปไหนแล้ว
เขาปล่อยดำไปไม่ใช่นะ
เฮ้ยเขาดำน้ำเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เราให้น้ำเก่านะ
เจ้าเหรอเนี่ย ตายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย มึงตบชาละวันทำไมอ่ะ
หาย
ชาละวันผิดอะไร
มึงผอมมาวันนี้ แล้วมึงไม่แบกกูอ่ะ
มึงเคยดูเรื่องอะไร ชาละวัน
เออ
กูไม่ใช่ชาละวัน
อ้าวเรื่องอะไรวะ
กูชาละวาง
โอ้ย มึงมาแบกกูทำไมอ่ะมึงก็แบกนางเอก
ถ้าไม่ใช่นางเอกแล้วเนี่ย
อุ้ยกูเป็นนางเอกเลยอุ้ย
เห็นตางเงาเงาก็ดูว่าเป็นนางเอก
เอานางเอกไป
ไม่ใช่กะเพรานี่กะเพราอะไร
กะเพรากรอบ
ตบมือให้มุกกะเพรากรอบนะครับ
ไปไหนมา
แม่นางคนนี้สวยเหลือเกินข้าถูกใจชาละวันชาละวันผู้ที่จะดำน้ำไปเป็นเมีย
เจ้าชาละวันไม่มัวช้า
เฮ้ย
ได้
โอ้ย
โอ้
ฮะ อะไรเหรอ
เป็นไร
อะไรอะปลาอะไรตอดอะ เฮ้ยมันเหมือนมีปลาอะไรตอดก็ไม่รู้ มีปลาตอดเหรอ
ระวัง
ทำไม
ถ้ามึงอุ้มไม่ได้ มึงจะไปเลี้ยวอ่ะ
โอ้โห
มึงอุ้มไม่ไหว
กูดูทรงแล้ว
ระวังนะ
นี่ไม่ต่ำกว่า80 โลแน่นอน
โอ้โห โดนกระโปรงกูก็ไม่แน่
อุ้มไม่ได้
เจ๊เอาจากฉันเลยเจ๊ ไป
โอ้โหเจ๊
โอ้โห
ชาละวัน ตะเภาทอง ไปต่อซื้อของ